นี่แต่งตัวสวยไปไหนเนี่ยฮะ โอ้ชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านมีมี่เหรอ โอเค วันเสาร์วันเสาร์แล้วทำไมอะคะ วันเสาร์แล้วทำไมคะ โอ้ยเราพี่ เอฟ ซี มาหา วันเสาร์เดี๋ยวก็คงมีพี่ เอฟ ซี มาหาหนูมั่งแหละแม่ว่าวันนี้นะ คนสวยรออยู่ใช่ไหมคะเอาบอกพี่ เอฟ ซี ดิ ไหนบอกพี่ เอฟ ซี ดิหนูรออยู่ <laughs> อ้อนขนาดนี้เดี๋ยวก็พี่ เอฟ ซี ก็มาหานะ